สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนี่ครับ ที่จับมือถือนะครับแบบติดกระจกในรถยนต์นะครับผมมาดูกันครับอันนี้ผมซื้อมาจาก MR.DIY นะครับผมนี่ครับรายละเอียด ถ้าดูนะครับจะได้มาลักษณะประมาณนี้ครับก็จะได้ตัวแป้นล็อกนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นตัวแป้นล็อกแล้วก็เป็นตัวยึดนะครับผมที่จะยึดติดกับกระจกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูครับ นี่ผมใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแกะยังไงนะ <laughs> ตัดง่ายกว่าผมคิดว่านะโอ้ยกระเด็น นี่ครับ เดี๋ยวเราดึงออกมาดูนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับนี่ครับ อย่างแรกนะครับในส่วนแรกนะครับจะเป็นตัว ตัวจับมือถือนะครับก็ผมลองทำดูแล้วนะครับทุกคนนี่ครับเราสังเกตนะมันจะมีขาด้านล่างนะครับนี่ครับ ขาด้านล่างเนี่ยจะเอาไว้รองมือถือเนาะเวลาเราใส่มือถือเข้าไปจากด้านบนนะครับนี่ครับกิจภาพตามผมเนาะมือถือก็จะวางลงตรงนี้นะครับจะมีแป้นแป้นด้านล่างอยู่นะครับให้เอาแป้นด้านล่างออกมาด้วยนะทุกคนเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าไอตัวเนี้ย มันจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังมันจะดึงออกไม่ได้นะครับมันจะมีปุ่มกดอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะสามารถปลดตัวยึดมือถือครับออกมานะครับเดี๋ยวผมกดตัวด้านหลังให้ดูนะนี่ครับดูนะ อ่าเห็นไหมนี่ครับ กดเข้าไปอันนี้ถอดนะครับกดปุ่มจากด้านหลังนะครับนี่ครับอ่าโอเค นี่ครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับผมก็คือตัวที่วางมือถือ ต่อมาเป็นในส่วนของตัวยึดกระจกนะครับ ตัวยึดกระจกเนี่ยก็ มันจะมีตัวสลักสี่จุดนะครับ สี่จุดนี้จะต้องมาใส่กับตัวด้านหลังตัวนี้นะครับมันก็จะสวมเข้าไปเลยเนาะอันนี้อันนี้ผมแค่อธิบายให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปติดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ตัวนี้ทีหลังนะครับ อ่ะนะครับจากนั้นมันก็ปรับได้ครับอันนี้ปรับได้อันนี้จะเป็นเนี่ย เราเห็นเนาะ จะเป็นตัวบอลบอลล็อกอันนี้จะเป็นตัวสลักที่หมุน หมุนล็อกให้ตัวเนี้ยเวลาล็อกตำแหน่งได้แล้วหมุนตัวเนี้ยมันก็จะยึดไอตัวบอลตัวเนี้ยเข้าติดกับตัวแป้นตรงนี้นะครับมันก็จะแน่นนะ นะครับ แล้วก็นี่ครับเทปตัวดูดเนาะ ที่เราจะไปติดกับตัวกระจกนะครับก็แกะตัวนี้ออกแล้วก็ไปแปะกับตัวกระจกเนาะนี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นล็อก กับปลดล็อกนะครับผม พอเราไปดูดปุ๊บเนี่ยให้เราหมุนสลักตัวเนี้ยมาด้านล็อกนะครับมันจะมีบอกอยู่มันก็จะดูดกับกระจกนะครับ นี่ครับเราอย่าลืมล็อกนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราลืมล็อกสมมติว่ามันอาจจะแน่นในระดับหนึ่งแต่ว่าเวลาเราใส่มือถือลงไปมันร่วงนะครับอันนี้อันตรายนิดนึงอันตรายกับมือถือเรานะครับต้องดูดีๆนะให้หมุนไปสัญลักษณ์ที่ล็อกด้วยจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ล็อกนะครับ อันนี้ปลดล็อกนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลองติดในรถกันครับทุกคน ประมาณนี้ครับ สำหรับในส่วนของการติดตั้งนะครับ ทุกคนอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็แกะเทปออกนะครับผม แล้วเราก็ติดกับกระจกได้เลยครับผม ก็ติดให้หน้าสัมผัสเรียบเลยนะครับ ต้องทำความสะอาดตัวกระจกก่อนนะครับ ให้กระจกเราสะอาดก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานะ ผมทำความสะอาดกระจกแล้วนะครับผม ก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับ หรือว่าชุบแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดออกก่อนนะครับ แล้วค่อยติดตั้งนะครับ ทุกคน นะครับ จากนั้นนะครับ เราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะครับ แต่จริงๆมันยังไม่แน่นนะครับ ก็ให้เราหมุนสวิตช์นะครับ ไปด้านล็อกด้วยนะครับ ก็คือหมุนให้มันดูดแน่นๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้หมุนให้สุดสวิตช์นะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ เพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าแรงดูดมันเยอะขนาดไหนหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าสุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็นำตัวฐานนะครับ เสียบเข้าไปอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครติดตั้งตัวดูดก่อนแล้วติดตั้งตัวฐานต่อเนี่ย ตัวฐานอาจจะต้อง เลือกด้านนิดนึง มันจะมีด้านที่เป็นสลักล็อกอยู่นะครับผม เราก็ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ ทดลองวางมือถือครับ ทีนี้ ในส่วนของการวางมือถือก็ไม่มีอะไรครับผม ให้เรากดปุ่มด้านหลังก่อนนะครับ ให้ตัวล็อกเนี่ยมันถอยออกก่อนนะครับผม ให้เคลื่อนตัวออกก่อน แล้วเราก็ค่อยบีบเข้าไปนะครับ ก็บีบให้แน่นๆเลยครับ อันนี้จะเป็นสลักเนาะ มันสามารถบีบเข้าไปให้แน่นได้นะครับผม นี่ครับ ผมก็จะลองเล่นดูนะครับ ว่ามันโอเคไหมนะครับ จุดยึดจุดอะไรมันโอเคหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมก็ลองดูแล้ว ต้องบอกว่ามันยึดค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่ติดตั้งก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับ สวยอยู่ครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ยึดแน่นจริงๆครับ ผมลองแล้วนะครับ ลองปลดล็อกแล้วก็ลองดึงดูแล้วเนี่ยดึงขนาดปลดล็อกเราก็ดึงออกยากเหมือนกันนะครับ ไอตัวที่มันดูดกับกระจกนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะสั่งซื้อหรือว่านำมาติดตั้งนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนะครับ ดี ไอ วาย ใกล้บ้านท่านนะครับ ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ลองเปิดดูต้นคลิปดูนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก็ถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็ไปซื้อได้เลยครับที่ ดี ไอ วาย นะครับทุกคน วันนี้ผม Mike Nitirat มีเรื่องนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ